โอ้ย ต้นนี้ดกมากเลยครับ อันนี้เป็นลำไยนอกฤดูนะครับ นี่ดูแต่ละกิ่งครับ ลูกดกมากเลยครับ ต้นนี้ก็น่าจะได้ หลากหลายร้อยโลอยู่ครับนี่
นี่
สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้พามาเที่ยวชมสวนลำไยครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ
มันห่างบอกคนเนี่ยปีนี้มันติดห่าง
<laughs> นี่ครับลำไย อันนี้พามาดูช่วงที่กำลังติดลูกนะครับ นี่
อยู่ที่ปลาย
สวนลำไยโอ้ย
สระแก้ว
ดูระบบน้ำครับ
นี่
วาล์วใหญ่ มีแอร์แวร์ขนาดใหญ่
คอยมาเอาเองผู้เดียวจ้างเขาตัด500ก่อนหนึ่งบัดนี้ก็มาเอาขึ้นไว้ขึ้นไว้เนี่ยกันว่างก็มามัดมัด
น่าจะ 4 นิ้ว คอเมน
เนี่ยปีนี้มันเป็นจังซี่ส่วนมากนะ อันนี้คือเดือนมีนาเนี่ยบอกเขาเนี่ยช่วงเดือนมีนามันจะไม่ค่อยดก
เดือนใดแบบนี้
นะ
เดือนใดแบบนี้เป็น ช่วงหน้าฝนนี่
เรื่องนาฝนบุญละอันที่จะว่านั่นน่ะเบิ่งมันสิดก
นี่
หมากซองนี่หมากแรงไปห่าง แต่ก็จังซี่
ทางของจะหมากไง
อาตุ้ยนี่ผู้ใดเขาก็เงือข่อย
เช่าเท่าไหร่ ต้นละ
เศร้าทั้งหมดนี่60,000
อ๋ออยู่เท่านั้นเนาะ
เพิ่นให้เฮ็ดให้กันพื้นน้ำข่อยบ่ข่อยอันเงินทุนข่อยเบิดตัวนั่นอาตุ้ย
60,000 60,000 เอ้า ก็ได้เป็นแสนเป็นนั่น
เป็น
ไว้ก็ได้หลายแสน
อันนี้
ทั้งเบิดมันจะต้นละเนี่ย
แล้วแต่ว่ามันอยู่
อันนี้ 200
200
นี่ 200 ต้น
60,000 หนึ่งวันนี้แหละ
200ต้นค่ะสมมุติว่า
เจ้า
ข่อยขายแล้วเด้นี่27 บาทข่อยบ่มีทุนต่อ ขาย27 บาทบัดนี้เอาสมมุติถ้าได้10 ตันถ้าก็ได้270,000
นี่ครับ
อันเฉพาะหนีที่ตอนนั้น
อันนี้ยังไม่โตนะครับ
ก็เลย
60,000
มันห่างลูกปีนี้มันห่าง นี่คือแล้ว
บางกิ่งก็ไม่ค่อยติดครับ ก็ แล้วแต่สภาพ
ข่อยหัว
ภูมิอากาศ ปีนี้มันแรงครับ ก็เลยเนี่ยครับ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
เฮ็ดได้เนาะ
การทำลำไยนี่ก็ไม่ง่ายนะครับ
ข่อยคือเจ้าผ้าข่อยเฮ็ดเลย
อันนี้
ที่ว่าอย่าเฮ็ดเร็วแล้วว่าเฮ็ด
เป็นสวนของ ป้า FarmerBoy ครับ มาเช่าทำ
แรงเด้
แกเช่าไปหลายแปลงอยู่เหมือนกัน 6 แปลงว่างั้นครับ ก็
ว่าสิซื้อยาซื้อ
ลืมบอกไปที่นี่คือ
เท่าไรเจ้า
เขต ตำบลวังทองครับ อำเภอวังสมบูรณ์
ซื้อไปเฮ็ด
จังหวัดสระแก้วครับ
ข้างเดียวเนี่ย
ตรงนี้เป็นแหล่งลำไย ขนาดใหญ่เลยนะครับ แต่ก่อนก็จะเห็นลำไยอยู่ทาง ลำพูนเชียงใหม่อะไรใช่ไหมครับ
นี่ยังบอก
แต่ทุกวันนี้ครับนี่
ถ้ามันบ่ร่วงมันสิเป็นจังซี่
ลำไยมา
ของเนาะนี่อันนี้
เติบโตอยู่ที่
เอออันนี้คือปกตินี่
แถวสระแก้วแถวจันทบุรีครับ
เป็นจังซี่ นี่คือปกตินี่คือบ่ลูกบ่ร่วงต้นนี้เขาเอิ้นดอกสองเนี่ยซุม
อันนี้
สายยาง
มันร่วง
โห
นี่สายยาง
มัน
ต้นนี้ดกครับ
ของเพิ่นมันบ่สายยางมันของเพิ่นมันบ่สายน้ำ
ไหน เออเพิ่นก็เฮ็ดไว้เฮาก็มาอันนี้เอาพุ่น
มันเซาเอา
เป็นสวนเรามาเช่า
พุ่น
ทำ
นั่นมองหันนั่นของอีเฟิร์น
เป็นปีๆ
บานใดมันสิเป็นบาน
น่ะก็เซาให้อีนางเฟิร์นเนี่ยก็เปิดตาดอกแล้วครั้งหนึงวันที่8นี่ก็เปิดอีกเนี่ยนั่นของอีนางเฟิร์นมันติดกันไปนี่ก็เลยเซาเบิดเลย
ส่วนเรื่อง
เออ
เทคนิคการทำก็ต้องมาเรียนรู้เองนะครับเพราะว่ามันละเอียดอยู่เหมือนกันครับ
อันละนั่นของอีนางเฟิร์นน่ะอันนั้น8,000 70ต้นนั่นก็เลยว่าเออเฮ็ดให้
มันก็8,000
คือส่วนมากครับ
ของอีลานั่น 8
เฒ่าแก่ เขาจะเนี่ยครับ มาเหมาเช่าเพื่อที่จะ
อืม บัดนี้ถ้าสมมุติเฮาเฮ็ดนี่
ทำเองอะครับ
มัน ได้ 40,000ลงทุนมันก็บ่หลาย
นี่
แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดหลายๆ
ดกครับ ต้นนี้ดก
บ่มีเวลาบ่เฮาก็จังเฮาเฮ็ด บ่แม่นลางคนก็เฮ็ด ลางคนมันก็ร่วง มันก็ถูกโกงตลาดแหน่อิหยังแหน่จั่งซี้นะบัดนี้คันเฮาน่ะอยากเฮ็ดก็เลยว่าเออคันได้ก็ได้โลดก็ ทุกข์ก็ทุกข์โลดจั่งซี้แหมเอาแม่มันโลดจั่งซี้นะคือเฮามีคนงานอยู่ คนงานเฮานี่สองคนอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ บัดนี้เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮาก็ควบเบิ่งคนงานเพิ่นแต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งนะคนงานนี่ต้องเชื่อเฮานะ ถ้าคนงานที่ฉีดแล้วพ่นแล้วกัน มันก็มีหลายชนิดพ่นแม่นบ่ทันเริ่มตาดอกเฮาก็สิพ่นพ่นพ่นจั่งหนึ่งราดเพิ่นก็สิพ่นจั่งหนึ่งซี้นะถ้าแบบว่าสูตรเดียวกัน อันนี้เฮาก็แดงร่วงแพ้ มันก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่าง
แต่ว่าต้องราด
จ้าลองคือถ้าบ้านเฮาอีสานเฮาเขาเรียกว่า
ถ้าเป็นธรรมชาตินี่บ่ได้
ไอ้ทวาย เนี่ย
ลำไยถวายนอกฤดู
เขาเรียกว่าลำไยทวายนอกฤดู
โอ้อันนี้นอกฤดู
เออเขาเอิ้นนอกฤดู แต่บัดนี้เชียงใหม่เชียงรายเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดดีกว่าเฮาเดี๋ยวนี้แต่กี้เพิ่นเฮ็ดแบบธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาก็สิเฮ็ดแบบทวายหลาย
คือบ่เขียน
เออแล้วก็อากาศเพิ่นน่ะดีกว่าเฮา ซั่นเด้ เนี่ยแต่ต้นมันสมบูรณ์
แต่แถบนี้ก็
เออต้นมันสมบูรณ์
ร้อนชื้นครับอยู่เขตรอยต่อระหว่าง
เออ
สระแก้วกับจันทบุรีครับผม ต่อออกไปนี่ก็เป็นเขตอำเภอสอยดาวของจันทบุรีแล้วครับ
อันนี้ข้อยก็ให้คนงานข้อยเฮ็ดให้
นี่ ถือว่าดกมากนะครับ
ตลอด
ทำนอกฤดูแบบนี้
เฮา
ก็ราคาก็ดีกว่าตามฤดูกาลด้วยครับ
คือกันถ้าเบิ่งเจ้าจะว่าดกคัน
ก็
บ่ว่าอัน
ป้าแก เช่าทำทีละหลายไร่ครับก็หลาย หลายร้อยต้น <laughs> ใช้คำว่าเป็นพันๆต้นเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเนี่ยครับระยะมัน ไม่ได้ห่างนะครับเนี่ยเขาปลูกทิ้งไว้พอต้นมันโตแล้วมันก็
มันสิได้ยากนำเขาคนงานเขาก็กินเอา
ไอ้ กิ่งมันก็ถึงกัน
ก็ทำเอง
FarmerBoy ดูแล้วน่าจะประมาณแค่4เมตรครับเนี่ย
เขาสามารถเฮ็ด
4เมตรแต่ว่าระยะห่างระหว่างแถวตรงเนี้ยก็น่าจะเกือบ10เมตรได้อยู่ครับ นี่ คือคนทำเป็นก็บอกเลยว่าโหกำไรเยอะมากนะครับเนี่ย แต่มันก็ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ สำเร็จทุกคนนะครับ <laughs> ก็บอกกันตรงๆ ก็ขึ้นอยู่กับสูตรของ เฒ่าแก่คนนั้นๆด้วย
อันละ
ขนาดเจ้าของสวนเขาเองเขาก็ยัง
บ้านเฮา
บางคนทำไม่สำเร็จก็เนี่ยครับปล่อยให้เช่าครับ
ผ่าน 270ของไอ้ต้นอีก7
พามาดูประมาณนี้ครับผม
เพิ่นก็ให้เฮ็ด
ก็ถ้
เอาเงินไป เฮ็ดเบิดที่แรกก็สิเฮ็ดเบิดนี่ล่ะอัน 60,000
ามีข้อสงสัยก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับ หรือว่าจะ
พอ20,000
ติดต่อสอบถามทางเฒ่าแก่
บัดนี้มันเฮ็ดบ่
เองก็ได้ครับ
ว่า
แต่ FarmerBoy บอกก่อนว่า FarmerBoy ก็ ไม่มีข้อมูลเรื่องนี้นะครับ FarmerBoy เคยทำแต่ว่าทำตามฤดูกาลเฉยๆครับ ไม่ได้ทำนอกฤดูแบบนี้ ไม่ได้ทำเป็นแบบ เชิงพาณิชย์ขนาดนี้ครับ
ซื้อเบิดนี่15 ตันบ่อยู่
ก็
บัดนี้
ถ้าอย่างเงี้ยก็ปีละหลายแสนครับผม บอกตรงๆเลยครับ
ลงทุนในแนวอื่นเนาะ เออ เป็นแสนถึง โอ้ย
โอเคครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
เปิดน้ำเพราะว่ามัน
ลากันไปครับผม
เปิด
สวัสดีครับ
ขึ้นโลดนี่ เปิดเก้านี่